เข้าทางนี้เหรอ เข้าเลยนะ
Traditionally, many tourists make it a point to embark on a dinner cruise along the Chao Phraya River. It's perfect for those who want to have a similar experience but suffer from sea motion sickness.
สวัสดี ค่ะ
That's Bustaurant.
เราสตาร์ทตรงนี้ ใช่ไหม เราสตาร์ทตรงนี้นะ ตรง Holiday Inn ศูนย์การค้า Holiday Inn แล้วก็วิ่งไป สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว บนรถพร้อมกับทานอาหารค่ำรอบเมือง กรุงเทพมหานครกันค่ะ ด้วยรถบัสคันนี้ค่ะ Bangkok Bustaurant ค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมาก ข้างล่างจะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องทำอาหารเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ ขึ้นมานั่งบนรถแล้วบนรถหรูมาก สวยมากเลย บรรยากาศดีมากๆ อันนี้ยังมีที่ชาร์จแบบบนรถด้วยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ เป็นรถ ปรับอากาศสองชั้นสุดหรู ตกแต่งภายในสวยมาก มีข้างบนเป็นนี้ด้วยนะ ซันรูฟ ราคารถนี้ตกแต่งทั้งหมดราคา สิบ ล้านบาท วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ คือการนั่งรถแล้วก็กินอาหาร พร้อมกับชมวิวเมืองกรุงเทพยามค่ำคืนค่ะ ตื่นเต้นรับรอง สวยมาก ระหว่างนั่งรถชม วิวเขาจะมีเพลงฟังเขาจะ ดนตรีสดร้องเล่นแซกโซโฟนให้เราฟังตลอดทางเลยค่ะ
เมนูต้อนรับนะคะ appetizer จานแรกค่ะ ประกอบไปด้วยหมี่กรอบกระทงทองและมาห่อค่ะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขกับมื้ออาหารค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเมนูแรกเรียกน้ำย่อยค่ะ อันนี้ก็คือหมี่กรอบชาววังค่ะ อันนี้ก็เป็นม้าห่อเป็นอาหารไทยโบราณ อันนี้แบบ Thai ฟิวชั่น เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ อันนี้นี่อืมเอาไว้กัดค่ะ หมี่กรอบอร่อยรสชาติแบบอาหารไทยชาววัง เหมือนรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปกรุงศรีอยุธยา เรากำลังจะออกเดินทางกันแล้วค่ะ จากโรงแรม Holiday Inn
ขออนุญาตค่ะคุณผู้หญิง
ค่ะ
ค่ะ เมนูถัดไปเป็นกุ้งค็อกเทลในซอสมะม่วงค่ะ
เมนูที่สองของเราชื่อว่า กุ้งค็อกเทลในซอสมะม่วงค่ะ นี่หน้าตาน่ากินมาก ก็มีกุ้งตัวโตๆกุ้งตัวโตๆชิ้นใหญ่ๆอืมกุ้งสดมากหอมมาก อบด้วยซอสมะม่วง หอม ตอนนี้ภัตตาคารเคลื่อนที่บนรถสุดหรูของเรากำลังพาชมบรรยากาศกำลังใกล้จะถึงตรงนี้แล้วค่ะคลองโอ่งอ่างเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของโอ่งอ่างได้ฟังแซกโซโฟนแล้วโอ้รู้สึกเคลิบเคลิ้มกับบรรยากาศ อยู่บนรถแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็มองเห็นวิวสูงๆสวยๆเยาวราช ถึงเยาวราชแล้ว มีรังมีรังนกเยอะๆ หูฉลามเยอะๆ โอ้น่า
นะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่แพ้ปลาหมึกค่ะ
ค่ะ
จะเป็นหมู
ค่ะ เมนูที่สามของเรามาแล้วค่ะ ยำสลัดปลาหมึกทอดค่ะ อันนี้คือแพ้ปลาหมึกก็เป็นยำสลัดหมูกรอบค่ะ สลัดปลาหมึกทอด มีน้ำซอส นี่ใส่มาในเหยือกน่ารัก แล้วก็เทราดลงไป ก็มาชิม นี่เป็นหมูกรอบค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นมะนี่เป็นมะม่วง มะม่วงหั่นเป็นชิ้นๆ โอ้ยเปรี้ยวปากกินดีว่ะ ยำสลัดหมูกรอบ อร่อยมาก ฟิน หอม หอมมาก กลิ่นต้มยำ หอม หอมเครื่องเทศนะ อร่อยแน่ อันนี้เป็นต้มยำไก่ โอ้ ชิมน้ำซุปต้มยำ อืม รสชาติแบบไทยแท้ กลมกล่อม ต้มยำ อ่อนๆ เบาๆ คนต่างชาติกินได้ อร่อย จี๊ดจ๊าดกำลังทำไข่เจียวปู อันนี้เราก็กำลังชมบรรยากาศภูเขาทอง และเพลง บุพเพสันนิวาสแม่การะเกดก็มาค่ะ ก็เคลื่อนที่กำลังจะไปถึงสนามหลวงแล้วค่ะ บรรยากาศกรุงเทพมุมสูงบนรถบัส ภัตตาคารเคลื่อนที่วิวดีมากๆเลยค่ะ สวยมาก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
นะคะเป็นคอร์สที่หนึ่งค่ะ บาร์บีคิว rib pork ค่ะซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวค่ะ
ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวค่ะ ก็จะมีตกแต่งด้วยแครอทพริกหยวกอัญชันน่ารักมาก แล้วก็มีนี่ค่ะ สับปะรดรองอยู่ข้างล่างด้วย มาชิมกันเลยค่ะ <laughs> อืม น้ำซอสอร่อยมาก อืม อร่อยมาก อืม พอกัดแล้วนุ่มปาก นุ่มมาก ตอนนี้เรา ตอนนี้เราถึง เสาชิงช้า แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นวัดสุทัศน์ค่ะ สุโขทัยฮิสตอรี่ อยู่ที่นี่ค่ะ หลวงพ่อ องค์ใหญ่ๆ มา มาอยู่ที่นี่ สาธุ
เป็นปลากระพงนะคะ ในซอสซัฟฟอนและมันม่วง
เมนูนี้หอมมาก สเต็กปลากระพงในซอสแซฟรอนและมันม่วงค่ะ น่ากินมาก หอม อืม ปลากระพง นุ่ม เข้าปากแล้วละลายเลย
มัสมั่นเคอรี่ค่ะ มัสมั่นไก่ทานคู่กับแป้งนาน
เมนูมัสมั่นไก่ค่ะ มัสมั่นไก่กับกินคู่กับแป้งนาน หอม ตอนเด็กๆเคยท่องอยู่ มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ ใจใฝ่ปรารถนา เอ้ยได้แค่นี้ คือเป็นของอร่อยเด็ด ปกติมัสมั่นไก่จะกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ แต่อันนี้เป็นเมนู Thai ฟิวชั่นก็กินคู่กับแป้งนาน
去到新加坡之后下飞大，信不信？
อืม อร่อยกลมกล่อมมาก อาหารทุกอย่าง ฝีมือเชฟระดับโลก อร่อย มันก็มีมันบดด้วย เนื้อไก่ อืม อร่อยมาก คิดถึงข้าวสวยร้อนๆ แต่อันนี้เป็นเมนูไทย ฟิวชั่นกินคู่กับแป้ง พระพิฆเนศพระตรีมูรติ สาธุ Happy birthday Happy birthday Happy birthday ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก นี่ ขอให้น้ำหนักเหลือ สี่สิบห้า กิโลกรัม เย้ ปีนี้ได้ฉลองวันเกิดบนรถบัส Bangkok Restaurant มีทำเค้กวันเกิดให้ด้วยค่ะ น่ารักมากเลย เมนูของหวานตบท้ายวันนี้ก็คือเค้กช็อกโกแลตค่ะ พร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิด Happy Birthday ศิริลักษณ์ค่ะ รัก แล้วจิบคู่กับน้ำชา หอมๆ อร่อยๆ อืม อร่อยมาก ตอนนี้เราก็นั่งรถกลับมาถึงถนนสีลมแล้วค่ะ Bangkok Bus Restaurant บริการดีมากค่ะ อาหารอร่อยประทับใจมาก แล้วก็ได้ชมวิวในแบบ วิวมุมสูงๆที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน อาหารมาแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักตอนแรกคิดว่าไม่อิ่มแน่เลย แต่พอกินแล้วปรากฏว่าอิ่มมาก จุกมาก แถมมีบริการ เพลงแซกโซโฟนให้เราฟังตลอดทางด้วยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ วันครั้งหน้า KruJaa ไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ